ที่มาที่เนปาลตั้งแต่วันไหนคะ
เอ่อผมมาทัวร์เนปาลตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ครับ แล้วก็เอ่อไป trekking ต่อที่อนาปุระเซอร์กิต
แล้ววันที่เกิดแผ่นดินไหวตอนนั้นอยู่ที่ไหนคะ
เอ่อวันนั้นวันเสาร์ เอ่อที่ ยี่สิบห้า ผมขึ้นโทรองลาพาส ที่ความสูง ห้าพันสี่ร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเล ขาลงช่วงจะลงไปที่เมืองมุกตินาถ เอ่อตรงเชิงเขามีร้านเป็นหมู่บ้านเล็กๆ เราไปนั่งเอ่อพัก พักเหนื่อยแล้วก็จิบชากันแป๊บหนึ่ง
อืม
รู้สึกได้ว่าถึงอาการสั่นของพื้นดินแล้วก็บ้านสั่น เราก็เลยออกมาจากร้าน แล้วก็เห็นอาการว่าบ้านกระพือเหมือนจะจะถล่มลงมา เราก็เลยต้องรีบเก็บของหนี
แล้วพอลงมาอ่าอยู่เก็บของนี้แล้วอย่างจากนั้นทำไงต่อบ้างคะพี่
เอ่อช่วงจังหวะนั้นเนี่ยหิมะตกหนักเอ่อเราต้องเลือกระหว่างดินสไลด์ คือไกด์ไกด์ท้องถิ่นเนี่ยแนะนำว่าไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น เพราะว่าถ้าอยู่ตรงนั้นอาจจะดินสไลด์ลงมาได้แล้วเราอาจจะไม่รอด เราก็เลยต้องรีบเก็บของหนีมุ่งหน้าสู่เมืองมุกตินาซึ่งใช้เวลาเดินประมาณชั่วโมงหนึ่ง อ่า
แล้วพอมาอยู่มุกติน่าได้นานไหมคะกว่าจะลงมาที่กาฐมาณฑุได้อะค่ะ
เอ่อ เรามาคักพักพักค้างที่มุกตินาถคืนหนึ่งหลังจากนั้นประมาณสักสี่ชั่วโมงเราได้ข่าวว่าดินตรงที่เราตรงตรงที่เราพักอะดินสไลด์ลงมานะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอ่อ cancel โปรแกรม trekking ทั้งหมดที่เหลือเพราะว่าเอ่อทางไกด์และ porter หลายๆคนก็มีบ้านอยู่ที่กาฐมาณฑุแล้วก็ได้รับผลกระทบแล้วก็ทุกคนก็ไม่มีกระจิตกระใจอยากจะเดินต่อแล้วเราก็เลย cancel โปรแกรมแล้วก็พยายามลงมาที่กาฐมาณฑุให้เร็วที่สุด
อืม
อ่าแต่ว่าเนื่องเนื่องจากที่เราติดตามข่าวเนี่ยสถานการณ์ทางกาฐมาณฑุ ค่อนข้างไม่ปกติอ่ะแล้วก็ค่อนข้าง โกลาหล ทางไกด์เองก็เลยตัดสินใจให้พวกเราพักกันอยู่ที่โพคาราก่อน
อืม
ครับอ่า
แสดงว่าเส้นทางจากที่พี่ขึ้นเขาลงมาต่อให้เราจะรู้แรงสั่นสะเทือนเนี่ยแต่ความเสียหายแถวบริเวณเส้นทาง
เอ
ตั้งแต่
อ
มุกติน่ามายังโพคารา
บริเวณเส้นทางจากมุกตินาถจอมซ่อมทาโตปานีโพโพคาราปอดปกติ
อืม
อ่าได้รับผลกระทบน้อยมากครับแต่รู้สึกทางด้านตะวันออกจะจะได้รับผลกระทบเยอะกว่า
แล้วจากโพคารามากาฐมาณฑุพี่ได้เดินทางออกมาวันไหนคะ
เอ่อผมเดินทางมาเมื่อเช้าโดยรถบัส tourist bus ก็เดินทางได้ปกตินะครับแต่ว่าจะสังเกตเห็นว่ามีนักท่องเอ่อเอ่อชาวเนปาลเนี่ยเดินทางออกนอกเมืองมากขึ้น
อืม
เพราะรถขาออกเนี่ยเยอะมากถึงขนาดติดขัด
อืม อืมก็คือเขาเหมือนเขาคนที่เขาเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยถ้าจะอยู่ในตัวเมืองกาฐมาณฑุได้นี่ละ
เอ่อผมว่าทั้งไม่ปลอดภัยด้วยแล้วก็ทรัพยากรเริ่มเริ่มขาดแคลนเรื่องน้ำดื่มเรื่องอาหารการกินเริ่มลำบาก
อืม แล้วเดี๋ยวพี่จะได้ flight กลับวันไหนคะ
เอ่อผมได้ flight กลับกรุงเทพพรุ่งนี้นะครับก็วันนี้เลยรีบเข้ามารายงานตัวที่สถานกงสุลก่อน
อ๋อ
อ่า